ย้ายปลาครับปลาค้างอยู่ในกระชังนี่มีปลาในไข่แบบนี้ดูครับโอ้โหไข่เต็มท้องเลยครับดูครับ ดูไข่ครับโอ้โหกลมบล็อกเลยนี่ตัวเมียชัดแน่นอนครับไม่ค่อยได้ให้อาหารนี่ครับเพราะมันค้างอยู่ในกระชังครับนี่ ไข่แบบโอ้โหอลังการมากนี่ ตัวเดียวเนี่ยมีไข่ได้เป็นโอ้ จะเป็นหมื่นนะครับนี่หมื่นฟองหมื่นตัวนะครับนี่ต่อแม่เนี่ยสุดยอดเลยยิ่งใหญ่ยิ่งเยอะนะครับผม ไข่ปลาในไข่ใหญ่ สุดยอดเลยปลาในครับ นี่ครับมีปลาในเราจะมีกดเหลืองกดคังนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็จะมีปลาชะโอนเล็กๆที่ค้างอยู่นะครับนี่ปลาเพี้ยก็มี นี่ปลาเพี้ยหรือว่าปลากา นะครับ นี่ฮะ นี่คือปลาเพี้ยหรือว่าปลากานะครับ นี่เป็นปลาแม่น้ำนะครับปลาแม่น้ำอีกหนึ่งตัวตัวนี้คือลูกปลากดเหลืองที่ค้างอยู่นี่ครับ นี่คือปลากดเหลืองนะครับเดี๋ยวจะให้ดูปลากดคังนะครับเดี๋ยวหาปลากดคังก่อนครับเดี๋ยวเอาออก แป๊บหนึ่งครับนี่อันนี้สวายเผือกนะครับ นี่ตัวนี้คือสวายเผือก สวายเผือกตาแดงดูครับตาแดงๆนะครับนี่คือสวายเผือกนะครับตัวนี้กดคังหางแดงนี่ครับ ตัวจะเป็นลูกกดคังหางแดงนะครับนี่ จะเอามาให้ดูเป็นแค่บางส่วนตัวอย่างก่อนนะครับถ้าหน้าฝนหรือว่าเมษาพฤษภาไปนี่จะมีเยอะมีหลากหลายมากนะครับช่วงนี้เราดูอันตัวอย่างไปก่อนนะครับนี่แล้วก็จะมี ปลาเซียมนะครับนี่คือปลาเซียมหรือว่าปลาเนื้ออ่อนก็เป็นปลาแม่น้ำเหมือนกันครับนี่นะครับเดี๋ยวจะทำการย้ายนะครับย้ายไปอีกที่หนึ่ง นี่ สวายเผือกกับกดเหลืองนะครับนี่กดเหลืองจะเป็นแบบนี้ สวายเผือกก็แบบนี้ครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวจะทำเอามาให้ดูก่อนนะครับนี่ปลานิลก็มีนะครับนี่ปลานิลแบบนี้นะครับ ปลานิล นี่เพี้ย นะครับสวยงามเลย นะครับกดเหลืองกับกดคังมี ตัวที่จะเหมือนกันมากคล้ายกันมากนะครับ นี่กดเหลืองนะครับเดี๋ยวจะหากดคังอีกก่อนครับเป็นแค่บางส่วนตัวอย่างที่เอามาให้ดูนี่ปลาเซียมหรือว่าปลาชะอวนปลาเนื้ออ่อนนะครับ เดี๋ยวหากดคังก่อนครับ กดคังไปอยู่ตรงไหน กดคังหางแดงนะครับ ฝนจะมีทั้งหมดทุกอย่างที่มีนะครับที่ให้ดูเนี่ยนี่คือกดคังหางแดงนะครับ นี่คือ กดเหลืองนะครับดูความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างนี่ครับ กดเหลืองกับกดคังนะครับโอ้ยโดดดีจังเลยครับเป็นปลาเงี้ยงเลยนะครับต้องระวัง นะครับแทงดีมากครับเงี้ยงเขาจะคมมาก ดู สวายเผือก ช่วงนั้นก็จะมีปลาเขาดำด้วยนะครับ ช่วงเมษาพฤษภาจะมีเขาดำด้วยนะครับ นี่ครับ นี่กดคังเขาจะหนวดครับ ดูหนวดกดคังกับกดเหลืองครับ กดคังนี่จะหนวดขาวยาวมากชัดมากนะครับ กดเหลืองจะหนวดไม่ยาวไม่ชัดเหมือนกดคังนะครับสำหรับกดเหลืองนี่ครับดูความแตกต่างกันนะครับ และก็จะออกตัวดำๆนะครับ แต่อันนี้คือเขาอยู่ถังปูนก็เลยเป็นสีนี้นะครับ ถ้าอยู่บ่อดินจะเหลืองชัดสวยมากนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ แล้วก็สังเกตที่หางนะครับ กดคางจะออกแดงๆเนี่ยแดงๆหน่อยเนี่ยฮะนี่หางเขาถ้าโตขึ้นจะชัดมากกว่านี้นะครับ จะออกแดงเลยครีบแดงหางแดงสำหรับกดคางกดเหลืองก็จะเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ นี่กดเหลืองนี่กดคางนะครับดีความแตกต่างครับ ระหว่างปลากดเหลืองและปลากดคังลูกพันธุ์ประมาณเมษานะครับ นี่เลยนี่พามาให้ดูจะมีแบบนี้แหละครับเนี่ย นี่ครับ นี่เมษาพฤษภาจะมีแบบนี้นะครับ โอเคเลยแล้วก็ อีกอย่างก็จะเป็น นี่ ปลาเสื่อมแบบนี้นะครับ นี่ปลาเสื่อมกดเหลืองกดคังนี่ครับ แล้วก็สวายเผือกนี่ครับ เอามาให้ดูแบบนี้ครับ โอเค ขอบคุณครับ